คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าการแข่งขันนะคะ เริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วในตอนนี้สำหรับเวทีนางงามนะคะ การประกวด Miss Universe 2024 นั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าโอ้โหสาวงามของแต่ละประเทศเนี่ยคือฟาดฟันนะคะ สูสีกันเป็นอย่างมาก และแฟนนางงามของแต่ละประเทศเองนะคะ ก็ส่งเสียงเชียร์นะคะ กันอย่างสนั่นไปเลย ว่าสาวงามคนไหนนะคะ ในปีนี้จะคว้ามงกุฎและสายสะพายนะคะ มาครอบครองได้สำเร็จนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะหลังจากรอบ preliminary นะคะ และชุดประจำชาติที่เสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ย ต้องบอกเลยคุณผู้ชมค่ะว่างานนี้นะคะ หลายต่อหลายคนเนี่ยน่าจะคาดเดากันไปแล้ว และมีสาวงามอยู่ในใจแล้วนะคะว่าเอ๊ะ สาวงามคนนี้นะคะ น่าจะคว้ามงกุฎและสายสะพายไปครองนั่นเอง อย่างตัวแทนสายสะพายไทยของเรานะคะ อย่างโอปอสุชาตาต้องบอกเลยค่ะว่าสวยสดงดงามเอามากๆจริงๆนะคะ และแฟนคลับนะคะ แฟนนางงามเนี่ยนะตอนนี้เองโอ้โหเรียกได้ว่าส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจนะคะ ให้กับโอปอกันอย่างเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราจะพาย้อนไปก่อนหน้านี้นะคะ ที่มีการเปิดตัวมงกุฎนะคะ ของเวทีการประกวด Miss Universe 2024 ค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าในระหว่างที่อยู่ในงานเปิดตัวมงกุฎก็ได้มีภาพประทับใจเกิดขึ้นนะคะ เมื่อทางด้านของโอปอสุชาตานะคะ ตัวแทนสายสะพายไทย เธอได้เดินเข้าไปพนมมือไหว้มงกุฎ Miss Universe 2024 นะคะ ด้วยความนอบน้อมอ่อนหวานนะคะ ตามบุคลิกส่วนตัวของโอปอค่ะที่ทำเป็นประจำ เสมือนแสดงความเคารพสูงสุดนะคะว่ามงกุฎนี้เป็นเกียรติยศและทรงคุณค่าค่ะที่สาวๆเนี่ยใฝ่ฝัน เรียกว่าเป็นหนึ่งภาพนะคะที่ล้านความหมายจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะทั้งยังกลายเป็นซีนนะคะที่แฟนนางงามเนี่ยแชร์ต่อเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังยกช็อตนี้นะคะ เป็นช็อตที่ touch ใจกันไปเลยละค่ะ งานนี้เรียกได้ว่าโอ้โหทำเอาหลายต่อหลายคนนะคะ เมื่อเห็นช็อตดังกล่าวนี้แล้ว ต่างก็แห่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ กันอย่างเยอะแยะมากมายค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งบางคนเองเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าการเคารพนะคะและให้เกียรติมงกุฎอันเลอค่าสมควรแล้ว มงกุฎอันเลอค่านี้สมควรเป็นของนางยิ่งนักนะคะ และมงคือเข้ากันกับชุดน้องมากๆด้วยนะคะ เข้ากับสีชุดมากค่ะ รักนะคะ ขอให้นางสมหวังนะคะ นางเต็มมาก ซึ่งก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกด้วยเหมือนกัน ทั้งบอกนะคะว่าถ้าสวยแบบไทยแท้ขนาดนี้ หุ่นดีนะคะ ภาษาได้ขนาดนี้ มีโครงการที่ดีช่วยเหลือสังคมได้จริงขนาดนี้ ยังไม่มงปีหน้าเลิกดู MU นะคะ ภาพนี้เหมือนเป็นในๆว่ามงเป็นของโอปอนะคะ ดูความ match สิ มันเข้ากันโดยบังเอิญนะคะ จงมงจงมงจงมงค่ะลูกสาวนะคะโอปอไทยแลนด์ชุดโอปอกับมงนะคะมันเข้ากันมากจักรวาลจัดให้แล้วมงนี้เป็นของโอปอโอ้โหเรียกได้ว่างานนี้ก็ทำเอาแฟนนางงามนะคะเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างเยอะแยะมากมายสำหรับช็อตดังกล่าวนี้นะคะที่ทางด้านของโอปอสุชาตาตัวแทนนะคะสายสะพายไทยที่เธอเองเนี่ยได้มีการยกมือไหว้นะคะมงกุฎเอาฤกษ์เอาชัยคุณผู้ชมคะก็เอาเป็นว่าหลังจากนี้นะคะพวกเราที่เป็นแฟนนางงามและติดตามโอปอสุชาตานะคะที่เป็นตัวแทนสายสะพายไทยของเราเราก็ต้องมาร่วมส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจนะคะไปให้กับเธอค่ะเพื่อที่จะคว้ามงกุฎนะคะและสายสะพายการประกวด Miss Universe 2024 นี้มาครองค่ะคุณผู้ชมก็เป็นว่าทางเรานะคะก็ต้องร่วมส่งกำลังใจให้กับโอปอสุชาตาในครั้งนี้ด้วยค่ะ